สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เช้าวันนี้พระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวของเราอยู่ในยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 30 ถึงข้อที่ 31 จุดประสงค์ของการบันทึกพระธรรมยอห์น ให้เรามาอ่านพระคัมภีร์ร่วมกันนะครับ
จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ พระเยซูทรงทำหมายสำคัญอื่นๆอีกหลายอย่างต่อหน้าพวกสาวกซึ่งไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ แต่การที่บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ก็เพื่อพวกท่านจะได้เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์
จากพระคัมภีร์สองข้อนี้ ให้เราได้เห็นหลายๆอย่าง ให้เราได้เห็นจุดประสงค์การเขียนพระธรรมยอห์น ในชีวิตการรับใช้ของพระเยซูคริสต์3 ปีครึ่ง สิ่งที่พระองค์สั่งสอน กับสิ่งที่การอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำ ไม่ได้บันทึกไว้ในนี้ทั้งหมด แต่ในนี้ได้บันทึกเป็นบางส่วนของการอัศจรรย์ ฉะนั้น เราสามารถรู้ว่าการบันทึกนี้มีจุดประสงค์พิเศษ เลือกเอาการอัศจรรย์ที่เป็นต้นแบบ ที่สิ่งที่สามารถชี้ให้เห็นบางอย่าง บันทึกออกมา ฉะนั้นไม่ว่าคำสอน หรือการอัศจรรย์ สิ่งที่พระองค์ทรงสอนและทรงกระทำนั้นไม่ได้บันทึกไว้ในนี้ทั้งหมด ถ้าจะบันทึก บอกว่า หนังสือในโลกนี้ ก็บันทึกไม่หมด ฉะนั้นพี่น้องครับ ให้เราใช้ความคิดใหม่ มุมมองใหม่ มาอ่านพระวจนะธรรมของพระองค์ เพราะการบันทึกนี้เป็นการบันทึกพิเศษ มีจุดประสงค์พิเศษ ฉะนั้น ต่อจากนี้ อยากให้พี่น้องที่จะใช้มุมมอง ในการอ่าน ชีวประวัติของพระเยซูคริสต์ ไม่ว่าหนังสือยอห์นหรือว่า พระกิตติคุณอีก3เล่ม ให้เราใช้ความคิดใหม่ มุมมองใหม่ การความรู้สึกใหม่ที่จะมาอ่านพระวจนะธรรมของพระองค์เพราะ นี่เป็นการ บันทึกพิเศษที่มีจุดประสงค์ และในที่นี้ ยอห์นบอกเราว่าการเขียนพระธรรมยอห์นนั้นเขามีจุดประสงค์หลัก3ประการ 1. เพื่อให้ ทุกคนที่อ่าน ได้เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระคริสต์ เพราะชาวยิวไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระคริสต์ เขาเชื่อเพียงแต่ว่าพระเยซูคริสต์ พระเยซูเป็นชาวนาซาเรต เป็นลูกของช่างไม้ เป็นบุคคลธรรมดา ไม่ใช่พระคริสต์ พระคริสต์คือผู้ทรงเจิมฉะนั้นเขาไม่เชื่อว่าผู้นี้เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ แต่ยอห์นบอกว่าการบันทึกสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระคริสต์ พระเยซูคริสต์เป็น ผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมมานั่นคือพระเยซูคริสต์เป็นผู้เผยพระวจนะ ที่จะเปิดเผยแผนการของพระเจ้า ที่จะสั่งสอนเรื่องราวของพระเจ้าและเรื่องราวฝ่ายวิญญาณเรื่องราวในอนาคตให้กับเรา 2. พระเยซูคริสต์เป็น ปุโรหิต พระองค์ไม่เพียงแต่เป็นปุโรหิต ที่ไม่ได้ออกจากเชื้อสายของเลวี แต่เป็นเชื้อสายของ ยูดาห์ เป็น ผู้เดียวเท่านั้น ในตระกูลของยูดาห์มี ปุโรหิต นั่นคือพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นปุโรหิตนี้ เพื่อถวายเครื่องสักการะบูชาไถ่บาป เพื่อเรา แต่ในที่นี้พระองค์ไม่เพียงแต่เป็นปุโรหิต พระองค์เป็นทั้งเครื่องสัตวบูชา ที่ถูกฆ่าโดยความบาปของเรา พระองค์ถวายพระองค์เอง และ พระองค์เป็นกษัตริย์ณ บัดนี้พระองค์เสด็จขึ้นสู่ สวรรคสถาน ประทับอยู่ในพระหัตถ์ขวาของพระบิดาทรงครอบครองสรรพสิ่ง แต่สักวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พระองค์จะเสด็จกลับมารักเราและพระองค์จะเสด็จกลับมาพิพากษาโลกนี้ พิพากษาชาวยิวที่ปฏิเสธพระองค์ พิพากษามารซาตาน ฉะนั้นไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดจะหลุดพ้น ฉะนั้น ในที่นี้บอกเราว่าพระเยซูคริสต์ เป็นพระคริสต์เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงจึงตั้งมา 2ที่จองได้บันทึกสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อ ทุกคนที่อ่านแล้วจะได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า เพราะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระวาทะ ในปฐมกาลพระวาทะ ทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า นี่คือยอห์นบทที่1ข้อที่1ถึงข้อที่3และพระวาทะนี้เป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง และเป็นผู้สร้างชีวิต และพระวาทะนี้ ได้กลายเป็นมนุษย์ มาสถิตอยู่ในท่ามกลางเรา ใน ยอห์นบทที่1ข้อที่14และไม่มีใครเห็นพระเจ้า นอกจากพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาได้สำแดงพระเจ้าให้เราเห็น ในยอห์นบทที่1ข้อที่18ฉะนั้น <coughs> พระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ใช่เป็นพระบุตรของพระเจ้า ไม่ใช่ผู้ที่มาจากพระเจ้าผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มาพระเยซูคริสต์จะไม่สามารถที่จะ รู้ทุกเรื่อง และพูดได้ทุกเรื่อง ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ พระบุตรของพระเจ้าพระองค์ก็ไม่มีสิทธิอำนาจที่จะกระทำสิ่งใดๆแต่พระเยซูคริสต์ สามารถกระทำตามที่พระองค์ชอบพระทัย ถ้าสิ่งใดที่พระองค์ชอบพระทัยพระองค์สามารถที่จะทำเรื่องนั้น และพระองค์ก็สามารถทำในสิ่งที่เหนือกฎเกณฑ์ของ ชาวยิว เพราะพระองค์ เป็นผู้ให้ธรรมบัญญัติ เป็นผู้เปิดเผยสัจธรรมพระองค์ทรงรู้ว่าอะไรที่พระองค์ทำได้อะไรที่พระองค์ทำไม่ได้ ฉะนั้น เมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาพระองค์ได้กระทำตามสิ่งที่พระองค์ชอบพระทัยและเป็นหลักการที่แท้จริง 3เพื่อให้ทุกคนที่ได้ฟังได้อ่าน จะเชื่อ จะวางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์และได้รับชีวิตนิรันดร์ นี่คือจุดประสงค์ ของยอห์นเพื่อให้ทุกคนที่อ่านแล้วฟังแล้ว ที่จะยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดและได้ชีวิตนิรันดร์ จากที่นี้ บอกให้เราหลักการแห่งความรอดคือ พระคุณและความเชื่อ พระเยซูคริสต์ได้ประทานพระคุณฟรีๆความรอดฟรีๆให้กับเราแต่ ผู้ที่ อยากได้ชีวิตนิรันดร์ ต้องเชื่อด้วยใจ เชื่อในพระนามของพระองค์เพราะวันนี้พระองค์ไม่ได้อยู่กับเราแต่พระนามของพระองค์เป็นพระนามแห่งพันธสัญญา พระองค์สัญญาว่าผู้ใดที่ได้กลับใจต้องรับพระองค์คือเชื่อและวางใจในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ และชีวิตนิรันดร์ เป็นคำที่สองคำได้รวมกัน เพราะในชีวิตในที่นี้หมายถึงชีวิตฝ่ายวิญญาณชีวิต ที่นิรันดร์ ในหนังสือยอห์นนั้น เรื่องชีวิตนิรันดร์เป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นในบทที่3ข้อที่16บอกว่าผู้ที่เชื่อและวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ นิรันดร์หมายถึงกาลเวลา เป็นกาลเวลาที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีที่สิ้นสุดเป็นกาลเวลาที่อยู่เหนือ กาลเวลาในโลกนี้ ชีวิตหมายถึงชีวิตที่เป็นอยู่ดำรงอยู่ และความหมายรวมคือ ผู้ที่ได้วางใจในพระเยซูคริสต์จะได้มีสิทธิ ที่จะเข้าไปในราชอาณาจักรนิรันดร์ จะได้ไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรคสถาน ได้รับมรดกในสวรรคสถาน และได้ดำเนินชีวิตอยู่กับพระองค์อย่างมีความสุขสืบไปเป็นนิจ และได้ปฏิบัติรับใช้พระองค์ในสวรรคสถาน พี่น้องครับ ต่อจากนี้ให้เราใช้ความคิดใหม่ มุมมองใหม่ มาอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้า กิตติคุณสี่เล่ม เพราะการบันทึกในกิตติคุณสี่เล่มนี้ มีจุดประสงค์พิเศษ เพราะยอห์นได้เปิดเผยให้กับเราในที่นี้ว่า การไม่ได้บันทึกสิ่งที่พระองค์ทรงสอนและพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ทั้งหมด ถ้าบันทึกก็เขียนไม่หมด แต่สิ่งที่บันทึกออกมาก็เพื่อให้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระคริสต์ เป็นพระบุตรของพระเจ้า และให้ผู้ที่ไว้วางใจในพระองค์ จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อาเมน